สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะ วันนี้ก็มีแผนดีๆมานำเสนออีกแล้วนะ แผนนี้ก็จะมาด้วยสไตล์ Quick Counter ของโค้ชชาบี้อลองโซนะ แผนนี้ก็ 4-1-3-2 นะ ก็อย่างที่เห็นกันนะอยู่ตรงนี้มันก็จะมีแท็กติกเพิ่มเติมนะ โอเคล่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาจัดแผนกันเลยดีกว่า แผนนี้ก็จะออกมารูปแบบนี้นะ กลางลูก3ตัว แล้วก็มีกองหน้า2ตัวคอยทำที่1-2โอเค เดี๋ยวขอไปหาทีมหน้าว่างๆหน่อยที่ยังไม่ได้ใช้ นี่ฮะ เรียกทีมนี้แล้วกันปึ๊บพอเรียกได้มาแล้วฮะขั้นแรกครับอย่าง basic เราต้องมีโค้ช Quick Counter ก่อน โค้ช Quick Counter ในที่นี้ผมก็มีอยู่2คนนั่นคือโค้ชแฟมลำผานแล้วก็ชาบี้อลองโซ นี่ในส่วนตัวผมชอบใช้ชาบี้อลองโซนะ มันบุกแล้วหลังมันก็แน่นพอสมควรอยู่นะ สไตล์นี้ ก็เรียกเลย แล้วก็ไปเรียก base team setting นะไปของญี่ปุ่น ถ้าใครยังไม่รู้ว่าญี่ปุ่นอยู่ไหนก็คลิกตามนี้เลย นี่ฮะ มันก็จะได้มา base team setting ของญี่ปุ่น แล้วก็เรียกแผนนะ เดี๋ยวขอเข้าไปเรียกแผนก่อน แผนถ้า defense ของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นหลัง3แบบนี้ใช่ไหม เราไม่ใช้นะ เราจะใช้เป็นหลัง4ก็เรียกที่แผน 4-3-1-2 นี่ตามนี้เลย พอเรียกได้แบบนี้แล้วก็ต้องมีการจัดตำแหน่งนิดนึง ก็เอาหน้ากลางลูกนี่ลงมาต่ำนิดนึง แล้วตรงนี้ฮะขึ้นมานิดนึงประมาณนี้เลย ทั้งสองตัว นี่ มันก็จะได้แบบนี้นะปึ๊บปึ๊บนี่ โอเค พอได้รูปแบบนี้แล้วเราก็จะมาจัดตัวนักเตะกันเลยนะ เริ่มจากผู้รักษาประตูนะ ก็ที่จริงมันก็แล้วแต่ความชอบนะจะเอาใครก็ได้นะ แต่ส่วนตัวชอบสไตล์มานูเอล นอยเออร์นะ นี่ ก็จะมีพวก skill เปิดลูกไกลดีอยู่นะร่างนี้ แต่ว่าร่างสื่อประสาทนี่เหนียวอยู่นะ แต่ว่าการเปิดลูกไกลก็ยังพอแม่นอยู่ แล้วก็สูตรเหมือนเดิมฮะเซนเตอร์ต้องยืนคู่กับบิวอัพนะ ตัวนี้อดามยืนคู่กับตระกูลบิวอัพก็ได้นะสไตล์บิวอัพก็แล้วแต่เลยจะเอาใครมาบิวอัพก็ได้นะ นี่ต่อขอให้เป็นบิวอัพยืนคู่กับ The Destroyer ประมาณนี้ นี่พอเราจัดได้แบบนี้แล้วใช่ไหมต่อไปมันจะมีแท็กติกอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้า ในเกมนี้มันต้องการหลังแน่นๆหน่อยนะ ก็ต้องพยายามหาเซนเตอร์ที่สามารถ เล่นแบ็กได้หรือว่าไม่มีเซนเตอร์ที่เล่นแบ็กได้ก็ หาตัวนี้ฮะแบ็กประมาณนี้เลยแบ็กสไตล์ defense นะ นี่ defensive เลยนะฟูลแบ็กเลย สำหรับคนนี้ก็เป็นแบ็กธรรมชาติสายรับนะ แต่ว่าด้วยค่าพลังเกมรับนะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมเลยไม่ค่อยใช้ ผมมีตัวนึงนั่นคือโรนันอาราโฮนะ โรนันอาราโฮอยู่ไหนหาก่อนแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บโรนันอาราโฮ อยู่ไหนนะโอเคเห็นแล้วฮะโรนันอาราโฮนี่ มันเล่นแบ็คขวาได้ผมก็จับมาใส่เลยนะ นี่ประมาณนี้เลย มันก็จะมีเกมรับที่ดีในระดับหนึ่งนะถือว่าดีเลยนะแต่ว่าเรื่องเกมบุกนี่ก็ควรต้องตัดทิ้งออกไปนะเพราะว่าผมจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จาก แบ็คทั้งสองข้างแน่นอนนะในสไตล์นี้ และอย่างหนึ่งนั่นก็คือหาเซนเตอร์ที่สามารถเล่นซ้ายได้ผมหาไม่ได้นะผมก็เลยต้องเอา มันติเนนนะไปอัพตำแหน่งเอา ก็เลยได้มาแบบนี้นะ นี่ก็อัพตำแหน่งเอาแล้วก็เกมรุกแน่นอนนะเป็นสไตล์บิวอัพ เกมรุกเกมรับนี่ก็ได้ในระดับหนึ่งนะถือว่าได้สุดๆเลยนะแต่ว่ามันจะช้านิดนึงก็พยายามใช้ max up ให้เกิดประโยชน์นะ สำหรับมาร์ติเนส นี่พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมฮะต่อไปก็จะเป็น กลางรับนะกลางรับตัวนี้ผมลืมปรับนะต้องจริงๆต้องเป็น CM นะ นี่ต้องเป็น CM ไม่ใช่เป็นกลางรับ แล้วก็เรียกตัวสไตล์ Box to Box นะ ไม่แนะนำให้เอาแอคคาแมนมานะถ้าเอาแอคคาแมนมาเนี่ยมันจะ ช้านิดนึงนะมันดักบอลยาก โดยส่วนตัวถ้าใครมีกลองเต้ก็กองเต้ใส่เลยสไตล์ Box to Box ถ้าใครไม่มีก็ พยายามหา Box to Box มาใส่นะ จะเป็น CM ก็ได้หรือจะเป็น DM Box to Box ก็ได้ส่วนตัวชอบ ใส่คนนี้ นี่ฮะ ลูก้าโมดริชร่างใหม่เลยนะเอามาใส่เป็น Box to Box ในตำแหน่ง CM นี่เลยก็ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยหรือใครมีกองเต้ก็เอากองเต้มาใส่นะ มันจะดีกว่า ลูก้าโมดริชร่างนี้เยอะเลยนะถ้าใครมีกองเต้ ส่วนตัวผมก็มีก็มาใส่เลยสไตล์ Box to Box นะ มันก็จะเน้นไปที่เกมรับนะเกมรุกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ประมาณนี้เลยนะ ในส่วนตำแหน่งของกลางรุกทั้งสองข้างนะ เอากลางรุกสองข้างหย่อน ถ้าใครมี hole player ก็เอา hole player มาใส่ได้นะ นี่ถ้าใครไม่มีก็เอาตำแหน่งอื่นก็ได้นะ มันก็มีวิธีอยู่ นี่ฮะส่วนตัวชอบเอาครีเอทีฟมายืนแบบนี้นะ มายืนปีกซ้ายเท้าซ้ายนะเลโอเนลเมสซี่ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็เอาครีเอทีฟนะถ้าใครมีก็พยายามหานะ ส่วนตัวเอาเนมาฮะนี่เนมาครีเอทีฟ ร่างนี้ฮะกับตันตุสะแจกฟรีนะ ก็เอามาเล่นได้ creative playmaker ก็ดู stat ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง นี่ฮะ อ๋อตั้งได้แบบนี้แล้วก็เหลืออีก หนึ่งตำแหน่งนี่โอเคคร่าวๆแบบนี้นะ จะเป็นครีเอทีฟ ทั้งสองฝั่งย้ำอีกที ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เป็นครีเอทีฟ ปึ๊บนี่ยืนจัดยืนประมาณนี้เลย แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งนี่ฮะครีเอทีฟเหมือนกันเวดดี้ชไนเดอร์ เอามายืนตรงกลางเลย แล้วก็ในตำแหน่งของเกมรุกนะก็จะเป็น goal poacher ทั้งสองคนนะ ในที่นี้เรียกเป็น ดาบิด บิยาแล้วก็ฟอร์นันโด ตอเรส โอเคฮะตั้งค่า attack ที่หนึ่ง เป็น attack เลยนะมาใส่ตรงเนมา นี่ปึ๊บนี่เนมาก็จะเป็นตำแหน่งฝั่งซ้ายใช่ไหมต่อไปก็ attack ที่2ก็ใส่ attack ที่2ที่ลีโอเนลเมสซี่ เวลาเกมรุกเนี่ยสองตัวนี้มันจะพุ่งขึ้นไปเลย นะมันก็จะเล่นง่ายหน่อย แล้วก็ในตำแหน่งของ defense ที่หนึ่ง defense ที่หนึ่งนี่ให้กดตั้งค่านี่เลยนะ เวลาเราเล่นเกมรับสองตัวนี้จะไม่มาช่วยเกมรับมันจะคอย รอโต้กลับเร็วนี่ฮะดาบิด บิยาแล้วก็ฟอร์นันโด ตอเรส ก็ตั้งแบบนี้เลย นี่ประมาณนี้ นี่ฮะก็ดูเข้าประมาณนี้เลยนะ เวลาเกมรุกนะพวกเนมาพวกลีโอเนลเมสซี่นี่จะขึ้นไปเป็นหน้าสี่เลยนะมันจะวิ่งหาช่องดีมากเลยนะ ถ้าใครมี hole player ก็เอา hole player มาใส่ก็ได้ นี่ประมาณนี้นะในแท็กติกก็ตั้งกระดักล้ำหน้าแล้วก็พวกลูกเตะมุมนี่ก็แล้วแต่ความชอบเลย นี่มันก็จะได้แผนมาประมาณนี้นะ เอาละต่อไปก็จะเป็นหน้างานใน rank นะแล้วก็วิธีการเขาทำไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะเราก็ จับคู่กันได้แล้วก็เจอกับมาเลเซียก็พอสู้กันได้อยู่นะช่วงนี้นะ ก็เหมือนเดิมนะลองแผนมั่วไปฮะชนะบ้างแพ้บ้างนะ นี่แผนโอเคตัวเราฟิตหมดก็จะใช้เซตนี้เลยนะ มีประมาณนี้ และของมาเลเซีย แผนนี่เอาเรื่องนะ มีเดมาลีโอเนลเมสซี่คูโบโอ้โหมาหมดนะ ก็ถือว่าน่าจะสู้กันได้อยู่โอเคไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคฮะก็เริ่มเกมกันเลย ก็ในเกมรับนะพยายามใช้ match up เป็นหลักนะนี่ฮะ พอใช้ match up แล้วก็สังเกตปึ๊บเห็นเนมาไหมสังเกตเนมานะเนมาจะวิ่งแล้ว สวยแล้วก็แทงช่องให้เนมาแล้วก็หักเข้าในแล้วก็ปั่นเลยเรียบร้อย นี่ฮะเกมรุกประมาณนี้เลย ถ้าเราไม่ตั้งค่านี่เนมามันจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ถ้าใครมี hole player มันจะวิ่งให้เลยนะ นี่ประมาณนี้เลยนะ ปึ๊บปึ๊บส่งให้เนมาแล้วก็หักเข้าใน อ้อลืมบอกอย่างหนึ่งนะว่า แผนนี้มันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่กลางรับนะ มันไม่มีกลางรับนะมันจะมีแค่ CM คือกองเต้คนเดียว ก็พยายามดักบอลดีๆนะ นี่ฮะก็พยายามทำที่1-2ไปแบบนี้แหละนะนี่ ในส่วนเกมรับมันก็จะมีกองเต้คนเดียวเห็นไหมสาเหตุที่ผมต้องเอาเซนเตอร์มาเล่นเป็นแบ็คขวาแบ็คซ้ายก็ประมาณนี้เลย มันจะช่วยเกมรับได้ในระดับหนึ่งนะ ก็เตะทิ้งขึ้นมาเลย ปึ๊บออกข้างมา มาติเนสนี่ฮะ ปัญหาอยู่ตรงนี้นะ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะปัญหาอยู่ที่หลังมันต้องใช้ฝึกใช้ match up นิดนึง นี่ปึ๊บโอ้โหต่อบอลไปต่ออะไรแบบนี้ อยู่ที่กลองเต้วิดดี้ชไนเดอร์แทงเข้ากลางมาพยายามทำที่1-2แล้วสังเกต นี่มันจะวิ่งขึ้นไปนะพยายามส่งให้ได้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ในส่วนเกมรับกด match up เลย ดักบอลไว้นี่พวกโรนันอาราโฮที่เป็นเซนเตอร์เล่นมาขวาได้มันก็จะดักบอลได้ดีนะแต่ว่าก็มีปัญหาเดิมนะเรื่องเกมรุกนะ มันได้เสียอย่างเสียอย่าง ในกรณีนี้มันไม่มีผมไม่มี เป็นนักเตะ hole player ที่ ถูกใจเท่าไหร่นะก็เลยจำเป็นต้องเอาครีเอทีฟมาเล่นแบบนี้นี่เกือบแทงได้ถ้าแทงได้ก็หลุดนะ ถ้ามีนักเตะ hole player อยู่แล้วนะมาใส่มันก็สามารถไปตั้ง defense แบ็คทั้งสองข้างได้ โอเคเกือบจะโดนแล้วออกข้างมาโรนันอาราโฮ เวนดี้เชเนอร์แทงติด แผนเขาก็ดักบอลดีเหมือนกันนะ นี่ใช่ไหมครับดักบอล โอ้โหเปิดอะไรแบบนี้โอเค ออกมารับได้ฮะมาเนลนอยเออร์ ก็พยายามขึ้นเกมแบบนี้นะจะมีหน้า4ตัวออกข้างมาให้โรนันอาราโฮนะจะให้เปิดหม่งไม่ได้แน่นอนนะโรนันอาราโฮ ไม่ไหวนี่พยายามทำที่1-2ปึ๊บลูกนี้ เกือบปั่นได้ ก็ประมาณนี้เลยในส่วนของเกมรับนะ ก็ต้องใช้ match up ล้วนๆดักบอลเอานะไม่กด pressing นะกด pressing นี่เสร็จแน่นอน ปึ๊บ นี่พยายามหาช่องว่างไปเรื่อย พยายามทำที่1-2เห็นตัวแล้วค่อยจ่ายนี่แผนเขาก็ดีเหมือนกันนะดักบอลดีเหมือนกัน นี่ เดี๋ยวเนซี่แทงมาลูกนี้ ทักแบ็กมา ถ้าหลุดทักแบ็กมาก็มีสิทธิ์ได้ลุ้น บอลอยู่ที่กองเต้ ปึ๊บปึ๊บ เกือบหลุด โอเคเป็นเกมโต้กลับแล้วแย่แล้วแบบนี้ ปัญหามันก็อยู่ที่ CM อยู่คนเดียวนะเวลาเล่นเกมรับโอ้โหเรียบร้อยฮะ แหมปล่อยเข้าเท้าซ้ายก็เสร็จเลยครับ ลูกนี้ฮะ ลีโอเนลเมสซี่ร่างนี้นะ เอาเรื่องจัดก็โดนไปแล้วนะตีเสมอได้ฮะ1-1โอเคเพื่อการเสียเวลาเยี่ยมดูครึ่งที่2กันเลยดีกว่า โอเคฮะก็เหมือนเดิมนะปัญหาหลักๆของแผนนี้ก็คือ มี CM ตัวเดียวก็พยายามย้ำนะพยายามย้ำเล่นให้ใช้แม็กอัพกับประโยชน์ แต่ว่าเกมรุกนี่ดีแน่นอนนะถ้ามีจังหวะหลุดขึ้นหลุดเลยนะ ก็พยายามใช้แม็กอัพโอเคดักสวยฮะกลองเต้ แหมแทงบอลลูกนี้น่าเสียดาย โอเคดักบอลได้อยู่ พยายามทำชิ่ง 1-2 แทงมาปลื้บบอกข้างมาลีโอเนลเมสซี่ แทงเข้ากลางนะ แหมเจอ pressing เร็วฮะ โอเคมาร์ติเนส อยู่ที่แบ็คแฮมโอเคดักได้ฮะมาร์ติเนสเหรอ นี่พยายามทำที่ 1-2ตัวจ่ายปึ๊บปึ๊บนี่ แทง ลูกนี้หลุดมาแล้วนี่มาขอ ปั่นหน่อย น่าเสียดายติดบล็อกนะขออีกรอบนึง ก็ยังติดอยู่โอ้โหเจอ pressing เร็วนะ และเป็นเกมโต้กลับ
The attendance for this match was 71,649.
เขาก็ ใช้สไตล์เจาะกลางเหมือนกัน นี่โอเคสวย นี่ฮะแล้วก็พยายามหาโอกาสไปเรื่อยนะตอนนี้บอลอยู่ที่ดาวิยาทัดแบ็กมาลูกนี้ ยิงติดบล็อกน่าเสียดาย แหมเจอโทนี่ดำเข้าไปฮะ และเป็นเกมโต้กลับ พยายามใช้ back up นะไม่กด dash ไม่กด dash พยายามใช้ back up โอเคสวย แหมเจอ pressing เร็วเหมือนกัน พยายามดักบอล สมมติทับใส่เรา เท้าขวาฮะดักเท้าขวาดักเท้าขวา โอเคสวยเซฟได้อยู่นะ แหมดักเท้าขวาไม่อยู่นะเมื่อกี้ โอ้โหเจอเนย์มาร์ร่างใหม่ด้วย
Substitution.
โอเคก็จะได้เป็นลูกเตะมุม เปิดแบบลูกนี้หม่งเที่ยงมาได้ พยายามปิดขวาปิดซ้ายไว้โอเคสวยแทงเข้ากลางมา ปึ๊บโอ้โหลูกนี้ ต้องบล็อกดีๆเลยฮะปิดเท้าขวาเท้าซ้ายไว้โอเคสวย โอเคโต้กลับแล้วฮะทีนี้ สวยบอลอยู่ที่เอ็มเปเป้นี่เพิ่งเปลี่ยนลงมาใหม่ แหมไม่ได้ฮะ ความเร็วได้อยู่แต่ว่าสู้ความแข็งแกร่งไม่ได้ แล้วไปเก็บโต้กลับแบ็กอัพแย่งบอลเลย โอเคสวยฮะมาร์ติเนส เตะทิ้งขึ้นมาก่อน โอเค เนมา เดวิดเบคแฮมโอเคดักสวยฮะกอลองเต้แล้วไปเก็บโต้กลับ ตามที่ 1-2 รอเอ็มเปเป้วิ่ง ยังฮะตอนนี้บอลอยู่ที่ริโอเนลเมสซี่ เข้าในมาเวดี้ชไนเดอร์ แทงลูกนี้เกือบผ่าน เราก็ต้องมาเล่นเกมแล้วก็ต่อโอเคดักได้ฮะลูดิเกอร์ ปึ๊บปึ๊บพยายามทำที่ 1-2 จังหวะอยู่ตอนเลสแทงลูกนี้ให้เอ็มเปเป้เรียบร้อย นี่ฮะประมาณนี้เลย มันจะสร้างโอกาสได้ง่ายกว่านะเพราะว่ามีกองหน้าเยอะนะ
Goal scorer for
นี่ก็ประมาณนี้เลยนะ
after 88 minutes is
สไตล์เกมลุก ก็ไปลองฝึกใช้กันดูนะแต่ว่าข้อเสียมันก็อยู่ที่ตรงกลางเลยนะ
number 23, Kylian Mbappe.
เกมรับมีข้อเสีย แน่นอน
Substitution in progress. Two added minutes has been indicated.
แต่ทิ้งขึ้นมา ฮักอาร์มคารามี่เอคาฮาคิมี่นะ ไปไม่ได้ทัน โอเคก็มาเล่นเกมรับกันต่อ สบายฮะแบบนี้ก็เรียบร้อยไปฮะทีมเราก็ ชนะไปได้นะ2-1นะ ก็ประมาณนี้เลยนะในสไตล์เกมรุกและวิธีการเข้าทำแล้วก็เล่นเกมรับ ก็เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับแผนสไตล์นี้นะ ก็เน้นใช้กองหน้าเยอะหน่อยนะในเกมรุกนะก็พยายาม ทำจี้ 1-2 มันจะหาโอกาสได้ง่ายกว่านะ มันก็ประมาณนี้แต่ว่าข้อเสียมันก็อย่างที่เห็นนะคือว่า มันมีแค่ CM ตัวเดียวนะที่เล่นเกมรับอยู่นะ มันไม่มี ยังไงกองกลางตัวรับธรรมชาตินะหรือว่าถ้าใครไปลองเล่นแล้วไม่ถนัดก็ลองปรับเป็นDM ดูนะหรือว่ากองรับ ธรรมชาติแล้วใส่แอคแมนลงไปก็ได้นะให้มันเข้ามือตัวเอง รูปแบบการเข้าทำก็ประมาณนี้นะก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ